รุ่งวันใหม่ไต่ขึ้นยืนยอดเขา รอคอยเฝ้าตะวันที่หันหวน กลับมาส่องโลกนี้ตามที่ควร ให้เห็นทวนชั่วดีมีตะวัน สายอำลาวัดเขาสนามชัย ร้อนแรมไปอุทยานทหารหัน สร้างเป็นราชภักรักนิรันดร์สถาบันกษัตริย์อยู่คู่แผ่นดิน แล้วจึงมาอุทยานปราณบุรี ชายหาดที่เราสองนั่งมองสิน นอนตากลมทั้งคืนชื่นชีวิน ต่างนอนดิ้นนอนดึงกันตึงตัง แต่คราวนี้โดดเดี่ยวเปลี่ยวเอกา เดินชมป่าสิรินาถ ใจวาดวาง ธรรมชาติปืนฟูอยู่จีรัง ยังยืนดังน้ำพระทัย ในพระองค์